วิธีการประกอบปั๊มไดอะแฟรมที่ถูกต้องครับ ช่วยให้ตัวปั๊มเนี่ยทำงานได้อย่างสม่ำเสมอ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอกันนะครับ ผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการดูแลรักษา และข้อแนะนำในการใช้งานปั๊มเคมีใน EP ต่อไปด้วยครับ
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบปั๊มไดอะแฟรมชิ้นแรกก็จะเป็นประแจเบอร์ 10 ใช้ 2 อันนะครับ และอีกอันจะเป็นประแจวัด torque หรือประแจวัดแรงบิดนั่นเองครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องดู Serial Number ของปั๊มที่ Center Box โดยตำแหน่งจะอยู่ใต้ช่องที่เสียบลมครับ จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ และให้เรานำ body ของปั๊มตรงตำแหน่ง Serial Number ให้มาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ Serial Number ของ Center Box ครับ จากนั้นให้เรานำน็อตตัวแรกใส่เข้าไปฝั่งหนึ่งก่อน และใช้น็อตอีกตัวใส่ตามเข้าไปในลักษณะแนวทะแยงครับ ให้นำ Center Box มาใส่เข้าไปที่น็อต โดยให้ตำแหน่งของ Serial Number ตรงกันนะครับ หากเราใส่เข้าไปแล้ว รูของแผ่นไดอะแฟรมไม่ตรงกับน็อต เราสามารถขันแผ่นไดอะแฟรมย้อนกลับ เพื่อให้รูตรงกันกับตัวน็อตได้ และค่อยใส่ลงไปครับ ต่อมาเราก็จะนำ Inlet Outlet มาใส่ครับ โดยเราจะหันรูของ Inlet Outlet ไปทางไหน ก็ขึ้นอยู่กับการวางระบบท่อของเราครับ จากนั้นให้เรานำ body อีกฝั่งมาใส่ประกบลงไป โดยเราจะต้องดูร่องของ Inlet Outlet ให้ตรงกับร่องของ body ด้วยนะครับ และให้ขันน็อตเข้าไปทั้ง 2 ตัวก่อน แต่เราจะยังไม่ขันน็อตจนแน่น เพื่อให้เราปรับ Inlet Outlet ให้ตรงก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น็อตเพิ่มเข้าไปอีก 2 ตัว โดยการใส่น็อตให้ใส่ในลักษณะเดียวกัน คือใส่ลงไปในแนวทะแยง และค่อยนำน็อตอีก 2 ตัวที่เหลือมาใส่ให้ครบครับ เมื่อใส่น็อตจนครบทุกตัวแล้ว เราก็จะใช้ประแจเบอร์ 10 ขัน โดยการขันน็อตเราจะไม่ขันจนตึงมือ เราจะค่อยๆขันไล่น็อตไปทีละตัวในแนวทะแยงครับ เมื่อขันเสร็จ เราก็จะใช้ประแจวัด torque ขันอีกที โดยค่า torque ของปั๊มแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกัน จะมีรายละเอียดบอกภายในคู่มือของปั๊มแต่ละรุ่นอยู่ครับ อย่างปั๊มรุ่นนี้เป็นปั๊มไดอะแฟรมรุ่น T50 torque ก็จะอยู่ที่ 8 นิวตันเมตรครับ เมื่อเราตั้งค่าประแจวัด torque เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไล่ขันน็อตแต่ละตัวให้แน่นอีกรอบครับ โดยให้เราขันเป็นแนวทะแยงเหมือนเดิม จากนั้นให้ใส่จุกลดเสียง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ที่เรานะครับจะต้องขันน็อตตามปริมาณ torque ที่คู่มือได้บอกไว้เนี่ยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าหากเราขันน็อตแน่นมากจนเกินไป อาจจะทำให้ชิ้นส่วนอะไหล่ของตัวปั๊มเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นได้ครับ หรือถ้าเกิดเราขันน็อตหลวมจนเกินไปครับ ก็จะทำให้สารเคมีเนี่ยรั่วไหลออกจากตัวปั๊มได้นั่นเองครับ S Life ขอบคุณครับ